สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออนจะมาบอกนะคะ การทำนะคะเขาเรียกว่าเอารูปหรือเอา intro ของเราที่เป็น green screen นะคะ เข้ามาในคลิปของเราได้ยังไงนะคะ โดยใช้ imovie นั่นเองนะคะ ออนจะบอกว่า imovie เป็นอะไรที่ง่ายถึงง่ายที่สุดละสำหรับคนเริ่มต้นในการตัดต่อนะคะ และก็เสถียรที่สุดนะคะ แล้วใช้งานง่ายที่สุดนะคะ คือเราสามารถตัดคลิปเบื้องต้นจาก imovie ก่อนได้เลย แล้วค่อยเอาไปใส่นะคะในโปรแกรมอื่นๆ ในการทำนั่นนู่นนี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะ เอา green screen เอา intro green screen อะไรของเรานะคะ เข้ามาในคลิปทำยังไง คลิกไปที่ imovie เลยค่ะ เลือกนะคะวิดีโอที่เราจะเอามาทำเลือกมาอันหนึ่งนะคะ create มาละนะคะ นี่นะคะ เป็นวิดีโอสั้นๆละกันนะคะ เดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่กวน นะปิดเสียงเบาๆอ่ะ ทีนี้วิดีโอเรามาละอ่ะเคยสอนไปแล้วนะคะ การที่จะทำให้วิดีโอมันพอดีกับจอเห็นไหมคะ คลิกไปพอดีอันเนี้ยวิดีโออันเนี้ยออนทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะคะแอมก็จะได้ประมาณนี้ เอาละสมมุติเราเลื่อนไปปุ๊บเราจะใส่นะคะ จะใส่ intro ของเราอ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็คลิกไปที่บวกเลยค่ะ สมมุติเราจะใส่ เราจะเริ่มใส่ต้นคลิปก็ได้นะอ่ะเอาเริ่มจากต้นคลิปก็ได้ แล้วก็กดบวก ไปเลือกนะคะที่ เราทำ green screen ไว้นะคะ เป็นวิดีโอนะคะออนเอาไว้ที่ Favorite อันนี้นะคะ นี่นะคะ คืออันนี้จะเปิดให้ฟังนี่จะเป็นอันนี้คือเราจะต้องทำเป็น green screen ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วคลิกไปที่ปุ่ม 3 ปุ่มที่อยู่ขวามือนะคะ คือถ้าเรากดบวกเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหน้าวิดีโอคลิปของเรานะคะ กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมนี่คือการเล่นนะคะเล่นว่าเฮ้ยมันถูกไหมไอ้คลิปที่เราจะเลือกนะคะ คลิกไป 3 อันเห็นไหมคะปุ่ม 3 จุดจุด 3 จุดตรงนั้นนะคะ ก็จะเห็นคำว่า green หรือ blue screen นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ปุ๊บมันจะเข้ามาอยู่ในวิดีโอแล้วละเห็นไหมคะ แต่พอดีพอเราลองเลื่อนดูเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะเห็นไหมคะ ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ มันก็จะมานะคะ แต่ที่เป็น intro ของเราที่เราทำไว้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เป็น intro อันนี้ก็ได้นะคะ ที่เราทำไว้เรื่องของการแบบว่า subscribe อะไรอย่างนี้นะคะเพื่ออันให้ดูนิดนึง นี่ค่ะ นี่เราจะเอาเข้ามาใส่ในคลิปเรา ก็กดบวกไปเลย เออไม่ใช่บวกค่ะ กดจุด 3 จุด แล้วก็เลือก green หรือ blue screen นั่นเอง มันก็จะมานะคะเดี๋ยวเล่นวิดีโอให้ดู นี่ เดี๋ยวเบาเสียงคลิปก่อนอ่ะ เสร็จแล้วก็รอให้มันเล่นเล่นเล่นไปเล่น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 ไป เห็นไหมคะขึ้นมาแล้วค่ะ ที่เราบอกให้กด subscribe เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะก็เสร็จละถ้าเราจะเซฟวิดีโอเราก็กดดันไปนะคะวิดีโอของเราก็จะออกมาแล้วนะคะเนี่ยลองเล่นให้ดูเห็นไหมคะ มันก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นวิธีการใส่ green screen นะคะ intro ของเราหรือกด subscribe กดติดตามนะคะในคลิปของเรานั่นเองนะคะ ไปลองทำไปลองเล่นกันดูนะคะติดขัดอะไรตรงไหนคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ